สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาเราก็เจอน้องหมอกหนาทึบมากเลยนะคะ ต้องมองตามนู่นนะคะ น้องหมอกมาเยี่ยมอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวยังจะพาไปดูที่ที่สวยกว่านี้นะคะ แต่จะว่าไปนะคะ บรรยากาศอย่างนี้นะคะ หมอกหนาทึบ อากาศอย่างนี้นี่นอนสบายเลยนะคะ นอนห่มผ้านี้แล้วก็ถ้าเปิดเพลงฟัง ยิ่งมีความสุขค่ะ เดินเดินมาก็นึกว่าหมอกนะคะ แต่ทำไมมันมีฝนด้วยล่ะคะ เป็นเม็ดฝนลงตกนะคะเนี่ยเอ้า มันจะทั้งหมอกทั้งฝนมันก็ไม่ใช่นะคะ พยากรณ์อากาศเขาก็บอกว่าวันนี้อากาศดีแจ่มใสเลยนะคะ ถ้าเปลี่ยนมาเป็นหมอกนี่คือแย่แล้วนะคะ <laughs> ดูสิคะ หมอกหนามากปันคืออย่างกับเราขึ้นดอยนะคะ ที่นี่นะคะไม่ต้องมีดอยก็ได้ค่ะ ขอแค่มีต้นไม้อย่างนี้ ค่ะ ก็ไม่รู้ว่ารถเขาทำงานอะไรตั้งแต่เช้านะคะ หรือว่าล้างถนนหรือว่าตัดต้นไม้ก็ไม่แน่ใจนะคะเดี๋ยวเอี้ยงจะเลี้ยวไปฝั่งนี้นะคะพาไปดูนู่นนะคะ ที่ที่สวยจริงๆนะคะที่นี่ เห็นไหมคะ คือถูกสายหมอกปกคลุมไปด้วยเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยบอกแล้วว่าตรงนี้เป็นอะไรที่สวยงามตามท้องเรื่องมากเลยค่ะ ถ้าหมอกลงเยอะขนาดนี้ใช่ไหมคะ ตอนเช้านี้ยังต้องรีบทำความสะอาดห้องเด็กน้อยแน่เลยค่ะ เพราะว่าบางทีห้องที่แบบว่าเหมือนกำลังเดินไม่แข็งนะคะเขาจะครูเขาจะไม่พาออกไปเล่นข้างนอกเลยนะคะเขาจะให้อยู่ในห้องทั้งวันค่ะถ้ายังไม่ทำคือไม่ได้ทำเลยนะคะที่ทั้งวันนี้ มาถึงสถานีปัวติล่านะคะ ยิ่งเห็นชัดนะคะว่าขณะนี้ก็ยังหมอกหนาทึบอยู่เลยนะคะ แทบจะไม่มีผู้คนเดินสัญจรสักเท่าไหร่นะคะ ก็มีละค่ะก็คือถ้าผู้คนเขาทำงานเขาก็เดินทางนะคะ แต่ก็ส่วนน้อยนะคะ นี่นะคะ นี่คือรีบมาแต่เช้านะคะ เพื่อมาถ่ายให้ดูหมอก <laughs> เปล่าหรอกค่ะ รีบมาแต่เช้าไปอย่างนั้นแหละค่ะ อยู่บ้านก็ไม่รู้ทำอะไร แล้วก็มาถึงอุโมงค์ต้นไม้ที่ยังต้องเดินไปที่โรงเรียนอนุบาลใช่ไหมคะ ก็เป็นอุโมงค์ในสายหมอกนะคะ บ้านก็เป็นบ้านในสายหมอกนะคะ แต่จะว่าไปหมอกหนาๆอย่างนี้ก็เสียอย่างหนึ่งนะคะ เวลาขับรถเขาก็ต้องเปิดไฟแล้วก็เหมือนกับว่า ต้องมองเป็นแบบจ้องข้างหน้าให้แบบดีๆนะคะเผื่อว่ามีคนเดินแบบตัดหน้าปุบปับอะไรประมาณนี้แหละค่ะ แต่ที่นี่ไม่ค่อยมีอุบัติเหตุนะคะ เพราะว่าเขาขับรถเขาแบบเคารพกฎระเบียบมากเลยนะคะ แต่ถ้ามีอุบัติเหตุบางทีก็อาจจะโดนแบบยึดใบขับขี่ด้วยนะคะ ตอนนี้ยังก็เลิกทำงานแล้วนะคะ เลิกออกมาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งนะคะ เป็นยังไงคะตอนเช้าหมอกหนาทึบมาก พอตอนบ่ายๆนี้ ท้องฟ้าสดใสไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ อันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อมารับลูกหรือเปล่าคะไม่แน่ใจนะคะ แต่ข้างหลังเอี้ยงนี่ วัยรุ่นฟันน้ำนมนี่แหละค่ะ รุ่นนี้แหละค่ะน่ากลัว คุยกันเสียงดังช่องแช่งช่องแช่งอยู่นะคะ นี้ก็เดินอยู่บนรถแล้วนะคะ รถเมโทรนี่แหละค่ะเขาเพิ่งมาจอดนะคะก็อีกประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เพราะว่ายังไม่มีรถฝั่งโน้นมานะคะ ก็ต้องคอยไปก่อนนะคะเอ็งก็จะเดินตามเด็กไปเรื่อยๆแหละค่ะ เพราะว่า รถคือเขาเชื่อมกันใช่ไหมคะมันเปิดอย่างนี้หมดเราก็เลยสบายแหละค่ะเลือกที่นั่งได้เลย ไปนั่ง โบกี้นี่แหละค่ะคาดว่า เพราะว่าไม่ค่อยมีคนนะคะ ก็มันขึ้นต้นสายจะหาคนมาจากไหนล่ะคะ นั่งดีกว่านะคะว่าแล้วก็นี่ก็มาอยู่ที่ตลาดนะคะแล้วจะบอกให้นะคะ อันนี้นะคะเห็ดดำนะคะ ซึ่งเอี้ยงยังไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าหายากมากเลยนะคะ เห็นไหมคะก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับเห็ดมันปูสีเหลืองนะคะเขาเป็นญาติกันนะคะเป็นนี่เป็นญาติผู้พี่ที่อร่อยมากเลยนะคะ <laughs> อยากจะบอก ถ้าได้ก็ดีนะคะ ได้แล้วนะคะ ที่จะไปทดลองดูกับ หม้อทอด ที่เอี้ยงซื้อมานะคะ จะเอาลองไปทดลองดีไหมคะ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่คะ ราคาเต็มมัน ดูก่อนนะคะ มันลดตั้ง 30%